ปาเถอะ สบายดีทุกคนสบายดียามเช้าเนาะ สมมติตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปนาทุกคนไปนานั่นแหละ ไปไถนา เตรียมลงเห็ดนาแซงต่อเลยทุกคน ถือเบ็ดไปนำได้ไหมนี่ไปกับทีมงานเฮานี่ ไปใช้ไหม ฮะ น้อยๆยิ้มหวาน
เอามาไหม
ไปทุกคนเดินทางเอาขี่เดือนเอาเบ็ดไปใส่เบ็ดเลย โอ้มันนี่แดดแห้งเลยทุกคนเลย แดดแห้งกว่าบ้านนี้ ฮะก็แปดโมงแปดโมงสิเข้าเก้านี่แหละ
อ่า
มาฮอดครึ่งทางเลยทุกคนว่าสิเอาน้ำกินแล้วว่าบ่มี บ่มีอลีนะ บ่มีน้ำกินทุกคนตาย กินยังกินยัง
บ่เห็นนี่ได้ก็ตกเรียนอยู่
โอ้เป็นแซ่บแท้นี่
บ่ได้ตอนนั้นน่ะ
แซ่บบ่อยู่
ตัวมันเต้นนะ
หานั่งลง
เอามาเมื่อวานนี่ป้าโมเมนต์ยังไงเขาลืมใส่
มึงมาหึงอะไร
อ้าวสิมาเออแล้วก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
ข้าวเปียก เรามาใส่ใส่น้ำไว้ ใส่เป็นถุงยางเลย
ขอเอาน้ำก่อนทุกคน
เอานี่แหละ มามาสิ
เอาน้ำไปกินบ่อนเฮาไทยนาพอแล้ว
ก้อยน้องมัวก้อยกับเข้มมันมีแต่นาน โอมีหัวละ
อ่ะ อ้าวบ่แม่นเด้เว้ย แซ่บอยู่บ่
นี่นะนี่กูเอาป้าเมียนี่นี่ในพื้นยาหัวกุกเอาป้ามันแล้วนะ
กินยังลุง
ปลาแก้วปลา
ใส่เบ็ดบ่
ปลาชื่อวัน
เออ
เจ้าก็มาตลาด ไปกันเด้อไม่ได้จุกกันเลยนะป้า
ไปขอบใจเด้อ
ใจ
ไปทุกคนบัดนี้ ได้แล้วตับอิดแล้วว่าบ่มี เรามีอยู่สองตุกแบ่งขอแบ่งกันน้ำลาวตุกหนึ่ง ไป
อย่าเผาได้ อันนี้ก็ได้ลายเถื่อเลยได้เจ้านี่
เออ
กับผู้ทอนแถวกับรถจักร
ว้าโตลุงแอนหลายเลยทุกคนจับอยู่น้ำสายไผ่มันคือบทสอดมันวะ ดูหู ว้าโต แดดบ่ไหม อ่างน้ำใหญ่ป้าป้าเขาเจ้าเด้อ่างน้ำบัดเดินนั่นแหละ โอ้ สะท้อนวะ อันนี้ มาฮอดบอลอันท้ายใหญ่เลยทุกคน บอลเขามาจูบอันน้ำพี่นั่นแหละ เขามาจูบน้ำพี่นะมาจูบในพายเลยแหละ บทสบายไปเดือนหนึ่งคนเลย โอ้ก็ยังมาเงินตัวเองคือกัน เลยเขาจะจูบป้าใช่ป่ะนะ ว้าโธ่ พวกเขาจะจูบป้า
คือว่าได้ คือว่าบ่บ่ได้อันนั้นเนาะเลิกเนาะ
ป้าตัวเลิกเลย
ลงไปเบิ่งนี่เบิ่ง
งุ้มแล้วบ่นี่นะ
งมป้านี่
บ่ งุ้มแล้ว งุ้มแล้วบ่ ได้อยู่บ่ป้านะ เออเออ
โอ้แหงเรายาน
แกแค่แกเข้า
แก่ข้าวกับแก่ตีเล็กนี่แหละ
เออ ว่าสิไปแต่คืนนี่จะมันดึกเลยบ่ได้ไป ไปเช้า
บ่เพลง
บ่แล้ว
ไปเอาไปเอา
สามสี่ห้าหก
อืม งูน้อยหลายโตนี่เนาะ แท้นี่แหล้วตะกี้แต่คนเขายังน้อยนะเขามาคิดคุดหัวขาแป้งนะ
มันก็แพงกัน
หึ ยังบ่แล้วทุกคนเลย มันแดดโพด <laughs> ไม่ดูแดดมานี่ พี่ไอ้ลงมาไทยรอบทำอิฐเนาะแล้วเขาก็มาไทยรอบสอง เปลี่ยนกัน แดดจัดเลยผม กำลังเห็นหัวอยู่ตอนนี้ กำลังขุดละหัวพังละหัวเนาะ ไปวันนี้ ไปหากินข้าวก่อนกินข้าวเที่ยงประมาณวังบ่ายโมงแหละไป มีลาบเทาได้มั้ยนี่
เห็นอันนั้น อันนั้นนะเขาขวดฉันอยู่ในใช่ไหม
เขาออกไปเลยได้ใส่กระตาอันนี้ค่ะ
ฮ้อนหลายเด้อ
กดเลย
ปวดมันก็เริ่มสู้
อ่าได้ ภาคไปกันแล้ว
ตักเอาป่าหันอ้อ
โอ้
ไปต้ม
ตักเอาป่าเอาเอาป่าหันมาตำใส่โคกหัน
แล้วเอาเท้าไปออก
ฮะ
เอาเท้าไป
กำลังเห็ดกินทุกคน
จุ่มลงหัน
พอจะจับกระแจกนั่นแหละ
โอ้ เป็นตาแซ่บเลยเนาะ
แซ่บแซ่บ
ใส่ลายแซ่บลาย
นั่นหอมคุ้มมาเลย
ปลาเฮาบ่ได้กินกระด้นเลยนะทุกคน อันนี้พอเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เนาะ
เสียทีแต่บูมี
ลาบเท้าอยู่นา
ชิมดู
ลาบเทา
ชิมดูฮะ
อาหารแบบบ้านๆทุกคน
ชิมดู
ซีมันก้อนอะไรกันดี
ชิมก่อน เด้เกลือ ชิมตอนมันแล้วนะ
เป็นได
จ้าจ้า
จางวะ <laughs>
ใบใบใบแบะแล้วรีบไปเห็ด
ไปสิได้กินเลยทุกคน โอ้ เทใส่ชามเลยทุกคน สดมันจึงคัก <laughs> ว้าเถอะ เป็นแซ่บอยู่เลยทุกคน
ลาบเท้า
ลาบเทา ลาบเทาลาบเทา
ถ้วยอันนะฮะถ้วยอันถ้วยเล็กนะบุญ
เป็นหยัง
นี่ลาบเทา
เพราะว่าคักแล้วนะ
อู้หอมขี้เหล็กอันนี้ทุกคน
เป็นยังสิบ่พอดีเลยนี่คนเดียว
แกง
นี่
นี่
ขี้เหล็ก
แบ่งแกงขี้เหล็กนี่
มามาค่ะ
อืม
ป้าหัวหอยคนก็ดี
ได้แบ่งแกงขี้เหล็กนี่นะ
แนวสีแค้นตายแท้
<laughs> เห็นไหมพี่ไอ้
เอาถ้วยยางมาให้ก่อนดู แบ่งก็ได้นะจอย
มาทุกคนกินข้าวเที่ยง
มันแม่มันแม่
เอาไปทางผู้เฮ้ย ขี้เหล็กค่ะตัวนอนนะ
นี่บ่
บอกกินนะลูกมันไหม
อืม แซ่บแล้วมันนี่
เต็มโลด
นี่ด้วยนี่ บ่วง
ว่าจะเอาแต่ตัวนี้นี่พอนะ
อืม
เอาแม่
เด้
มา
จกไหมเอาที่เขามาจกก่อนเป็นไหน เข้มแห้ง
บ่เค็มมันจาง
กินไหม ให้จอย
บ่เคยเป็นมาก่อน
แม่นเท่าบ่หลาย จะน้ำลาย
น้ำผัดลายเอามาลาย
ปลาแดกน้อยน้อย
ไปได้ไปได้ปุ้งนะ
อืม
ไปได้ ผู้ชมเนี่ยมันบูดนะ
ทั้งแล้ว มันบูดก็รู้จักละว่าสมแบบบูดก็รู้ละว่า
ไขมันใส่
ลดต้นทุน
ไปไปมือมือมือ อ่าอิ่มแล้ว
กินเต็มที่
อิ่มเต็มที่แล้ว
สีชุกอิ่มอยู่บ่สีชุก
ฮะกินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยทุกคน กำลังเซาเมื่อยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังพี่อ้ายกำลังลงไปอัน ไถนาแซงอยู่อยู่ทุกคน กินข้าวหลายคนคักได้ทุกคนเพราะว่าลาบเทาเนี่ยเราก็บ่ได้กินดนเลยเนาะ กินแคมป์ห้องนี่แหละใกล้ตูบห้างเรานี่แหละ คลิปเราก็สิมีประมาณนี้ทุกคนไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย